ไว้ให้กับท่านๆ ได้ตามไปกราบพระอริยสงฆ์เหล่านั้น ได้อย่างสนิทใจ ในทางที่ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ในการเผยแพร่พุทธศาสนา ให้จำเริญสืบต่อไปในภายภาคหน้า และวันนี้ก็เช่นกัน ผมมีพระอริยสงฆ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แห่งภาคอีสานใต้ที่สุดเลยครับ หลวงปู่มีครูแรงมาก ศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์มากมาย มองแค่เปลือกนอก เหมือนเป็นหลวงตาแก่ๆธรรมดาองค์หนึ่ง แต่ข้างในของท่านทรงญาณสมาบัติ เต็มภูมิ พระเดชพระคุณท่านนี้คือ หลวงตาขึมวรธัมโม เทพเจ้าแห่งวัดผักขะ จังหวัดศรีสะเกษเจ้าของเบี้ยแก้ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง น่าศรัทธา ยอดพระเกจิอาจารย์อีสานใต้ มีเรื่องเล่ามหัศจรรย์ปาฏิหาริย์